สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แล้วก็สวัสดี ท่านที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะที่ยังบ่ได้เป็น FC ก็ได้ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นแลงๆของวันที่14ครับผม14ธันวาคม63ครับผม ก็พาพี่พาน้องออกมาต่อนกเขาคือเก่าแหละครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปเปิดตัวของเจ้าก้าวหน้าเนาะครับเนาะ เจ้าก้าวหน้านี่ก็แบ่งจากน้องทีมงานมาครับผม ก็ บ่ขันครับตั้งแต่ใส่ก็จนนกป่าเขามาขันกำลังเถียงกันครับตอนนี้ก็เลยขันขึ้นเถียงกันครับ พู้นครับอยู่ในป่าในผมครับ ป่าในผมครับเลยแถวยูคานี่ไปพุ่นครับ หลังป่ายูคานี่ครับผม เข้าไปครับผม ก็บ่ขันจักเทื่อครับก็จนนกป่าเขามาขันก็เลยเถียงขึ้นมาครับตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่ เถียงหยุดๆครับผม ก็บ่รู้สิเป็นจั่งใดเนาะครับนกป่าเขาสองตัวครับฟัง นี่ครับฝั่งนี้ตัวหนึ่งครับผม ฝั่งนี้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ฝั่งนี้ตัวหนึ่งครับผม ส่วนนกต่ออยู่ประมาณนี้ครับ กำลังเถียงกันอยู่ครับตอนนี้ แต่ว่านกต่อก็เงียบละมีแต่นกป่าสองข้างเลยครับตอนนี้ ส่วนเจ้าแท่นนะครับเนาะเจ้าแท่นนกต่อตัวความหวังใหม่ของทีมงานก็ ของค่ายก็อยู่ข้างหลังครับผมใส่ไว้ข้างหลัง ขันอยู่ครับแต่บ่เป็นนกที่บ่ค่อยมีนกมาร่วมครับผม ขันอยู่แต่นกบ่เข้าครับ จะขันๆหยุดๆตามสเต็ปของเพิ่นที่ตามที่เคยเบิ่งคลิปก่อนๆแหละครับ ขันๆหยุดๆแต่ว่านกบ่ค่อยเข้าร่วมครับแปลก นี่แหละครับความแตกต่างของนกต่อแต่ละตัวมันจะเป็นจั่งซี้แหละครับ ความเหมือนที่แตกต่างเป็นนกต่อคือกันครับแต่ว่า บางตัวนี่ขันน้อยแต่ มีนกเข้าร่วมแล้วก็ได้เร็ว บางตัวขันอยู่เบิดมื้อเบิดวันก็บ่มีครับก็บ่ได้ซะเลยครับผม ก็ยังบ่มีตัวใดที่สามารถสิเข้ามาแทนเจ้ารามาสูรได้ครับตอนนี้ผมบอกเลย เจ้ารามาสูรนี่เป็นนกที่ว่าออกมานี่คือหวังว่าได้เลยครับเป็นนกที่จับเชลย ได้เลยตัวนั้นออกมาคือบ่ต้องคิดหยังว่ามื้อนี้สิได้หรือบ่เท่านั้นล่ะครับ ส่วนที่เอามาเล่นอยู่นี่ก็ ลุ้นคือกันครับลุ้นว่ามื้อนี้สิขันบ่น้อมื้อนี้สิเฮ็ดบ่น้อครับ เฮ็ดแบบใดจั่งซี้นะครับแต่ละมื้อ นี่นะครับ กว่าจะหานกต่อได้คู่ใจได้แต่ละตัวเนาะครับเนาะ หายากครับผม ก็ที่ผ่านมายังบ่มีครับผมตอนนี้ก็เอาเขามาใหม่ก็คือเจ้าก้าวหน้านี่ครับผม ว่าสิเอามาแทนก็ ยังบ่ถึงขั้นนั้นหรอกครับผมเบิ่งแล้ว ยังบ่ถึงขั้นเจ้ารามสูรครับผม แล้วก็เจ้าแทนนี่เอามาก็ยังอยู่ครับตามที่เห็นเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นที่ว่ายังเคาะสนิมบ่เบิดก็ได้เพราะว่าเจ้าแทนนี่เป็นนกเก่า นกต่อเก่าครับผมเพิ่นบ่ได้ต่อดนเนาะครับเนาะ ก็ให้โอกาสเพิ่นไปเรื่อยๆครับผม เอาครับ คลิปนี้ลุ้นไปนำกันครับว่าเจ้าก้าวหน้าสิเฮ็ดจั่งใดสิได้บ่ เนาะครับเนาะถือเป็นคลิปเปิดตัวเจ้าก้าวหน้าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ เอาครับ ลุ้นไปนำกันครับผม ตอนนี้เจ้าก้าวหน้าเงียบแล้วครับมีแต่นกป่าครับกำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ มีแต่นกป่าเฮ็ดครับตอนนี้ก้าวหน้าเงียบกริบเลยครับ บ่รู้เป็นหยัง เอาเรียกขึ้นแล้วครับก้าวหน้าเรียกขึ้นแล้ว ส่วนเจ้าแทนอยู่ทางหลังนี่มิดแล้วครับตอนนี้เงียบแล้วเงียบกริบเลยครับ นกป่าครับเห็นแล้วครับ นกป่ากำลังปล่อยคารมครับผม เอาก้าวหน้ากำลังเฮ็ดครับตอนนี้ ก้าวหน้ากำลังเฮ็ดครับผม ตอนนี้ได้ยินเสียงนกออดเอาครับ แต่บ่รู้ว่าเป็นเสียงออดของเจ้าก้าวหน้าบ่ หรือว่าเป็นนกป่า เพราะนกป่าตัวนี้ผมเคยเอาเจ้าลำมะสูนมาตามอยู่สองเทื่อ เป็นนกที่ออดเก่งครับ แล้วก็เหนียวเข้ายากครับผม บ่ยอมเหยียบ แต่ว่านั่งออดอยู่จนเจ้าลำมะสูนหยุดคือกันล่ะครับ นกตัวนี้ แต่ว่าผมบ่แน่ใจว่าเสียงคล้ายๆ นกป่าออดนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ค่อยๆ ครับ ตัวท่อ ตัวท่อ ค่อยๆ ครับผม บ่แน่ใจว่าสิเป็นจั่งใด ลองติดตามอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะ จัก 10 นาที คันจั่งใดก็ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งแหละครับ บ่ได้ก็กลับเนาะครับเนาะ ครับผม สรุปเป็นเสียงนกป่าออดครับผม เจ้าก้าวหน้าเพิ่งเรียกขึ้นมานี่ครับ เงียบไปโดนเติบครับผม เพิ่งเรียกขึ้นมานี่ สรุปเป็นเสียงนกป่าเนาะ ออดนะครับเนาะ นี่ครับ เอา สู้กันไหมครับ อีกยกหนึ่ง ไปครับพี่น้อง เงียบไปดนแล้วครับ สงสัยนกป่าหนีแล้วครับ ค่ำแล้ว ตะเว็นก็สิตกดินแล้วครับพุ่นครับ ตะเว็น นกป่าหนีเข้าคอนนอนแล้วครับ ไป พาไปเบิ่งนำกันครับผม เอาลงเลยครับบัดนี้ ได้บ่ได้ก็เอาลงตัวเนาะครับเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ช่วงนี้จับเชลยยากแหน่จักหน่อยครับผม บ่มีนกต่อดีๆ นำเพิ่นละ ก็สิถ่ายคลิปการต่อนกต่อหยังไปปกติแหละครับ แต่ว่าก็สิได้เชลยยากแหน่ครับผม ช่วงนี้ พี่น้องๆ FC เฮาก็อย่าฟ้าวว่าให้กันเนาะครับเนาะ ว่ามาถ่ายเอาแต่ป่า ให้กันเบิ่งครับผม จักเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ อุบัติเหตุ บ่อยากสูญเสียแล้วครับ ผมก็นอนบ่หลับตั้งว่า 3 คืนพุ้นละครับ เจ้าลำมาสูนตายก็ได้ มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ อุบัติเหตุ พุ้นครับ ใส่ไปพุ้นครับ ไป บ่สำเร็จครับมื้อนี้ เจ้าก้าวหน้า คือทรงสิบ่คือดอกครับ ผมเบิ่งแล้ว ตอนแรกก็ใส่ไว้ต้นนี้ครับ ตอนแรกใส่ไว้ต้นนี้ครับนี่ นี่ครับ บ่ขันจักความเลยครับ ผมก็เลยย้ายมาพี้ ย้ายมาต้นนี้ ย้ายมาก็บ่ขันคือกันครับ เงียบไปโดนเติบพุ้นแล้วครับ เป็นเกือบชั่วโมงพุ้นแล้วครับ พอนกป่าบินเข้ามาขัน ก็เลยขันเถียงกับนกป่าครับผม เถียงๆ เซาๆ นี่ครับ ใส่ไว้นี่ครับผม ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว นี่ครับผม โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ เจ้าก้าวหน้า ครับผม เอา เดี๋ยวผมเอาลงมาให้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับผม ลงมาแล้วครับ เจ้าก้าวหน้า พุ้นครับ นกป่า ขันนี้นะพุ้น พุ้นครับ นกป่าอยู่พุ้นครับ นี่นั่งตรวจปวดอยู่ครับ บ่เฮ็ดหยังเลย บ่เฮ็ดบ่สร้างหยังเลย โอ้ย เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าก้าวหน้าเนาะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เปิดตัวเจ้าก้าวหน้ากันแล้วกันครับผม ก็เป็นนกฝึกอยู่ล่ะครับ เป็นนกฝึกอยู่เฉลยก็ประมาณสี่ตัวห้าตัวนี่แหละครับ ถือว่าเป็นนกฝึกอยู่ ก็ยังบ่ได้เก่งหยังปานใดครับผม นี่ครับ ดิ้นเลยครับ ดิ้น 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 ครับผม เป็นนกฝึกเนาะ ก็ต้องทำใจ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าก้าวหน้าก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจผมกับนกในทีมงานเนาะครับเนาะ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปการต่อนกเขาสายป่า ให้พี่ๆ น้องๆ เอฟซีเฮาได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ